ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรชั้นดี สามสิบหก ชนิดค่ะ เลขตองสวยสวยไม่รู้ตัววันนี้นะคะ เสนอเลขตอง สี่สี่สี่ ค่ะคำจำกัดความของตองสี่ในวันนี้นะคะ คือชีวิตพลัดถิ่น ความรักระวังมือที่สามจ้า อธิบายให้ฟังเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ กล่าวกันว่าค่ะเลขสี่เพียงตัวเดียวนะคะ หมายถึงคำพูด ความฉลาด การเจรจาติดต่อสื่อสาร มีมนุษยสัมพันธ์ การเป็นนักพูดพิธีกรประชาสัมพันธ์เป็นต้นนะคะ และเมื่อเลขสี่ สองตัวนะคะ มารวมกันเป็น สี่สี่ จะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ ช่างพูดช่างเจรจา คำพูดน่าเชื่อถือ ผู้ใช้ค่ะจะมีความหัวไวในการนำเสนอเป็นเลิศนะคะ เป็นคนฉลาดพูดทันโลกทันเหตุการณ์ ดังนั้นนะคะ สี่ และ สี่สี่ เราควรจะมีในเบอร์โทรศัพท์ เจ็ด ตัวหลัง เพื่อเพิ่มศักยภาพเพิ่มทักษะในการพูดและการติดต่อสื่อสาร แต่ทุกท่านคะ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ค่ะที่สี่รวมกันสามตัวนะคะ เรียกว่าตองสี่ ปัญหาเกิดขึ้นแบบไม่ทันรู้ตัวแน่นอนค่ะ เนื่องจากอิทธิพลของตองสี่นะคะ จะส่งผลให้ผู้ใช้มีโอกาสได้เพิ่มขยายขอบเขตของการเจรจาพาที คือการที่ต้องได้เดินทางค่ะ การไม่มีโอกาสได้อยู่บ้าน ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ การพลัดพรากจากถิ่นฐานค่ะ การพลัดพรากจากครอบครัว เมื่อคุณอยู่ไกลจากครอบครัวนะคะ ไกลคนรัก โดยการแยกกันอยู่ มีโอกาสค่ะที่จะมีมือที่สามเกิดขึ้นได้ สรุปไปเลยค่ะว่าเลขตองสี่นะคะ เปรียบเสมือนผู้ที่เป็นนกขมิ้นพลัดถิ่น และรักแท้แพ้ระยะทางค่ะ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ความเชื่อไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ให้เชื่อแบบมีสติค่ะ เรียนรู้ให้มากจากผู้รู้จริงเรื่องตัวเลข จะได้คัดสรรและวางตำแหน่งเบอร์โทรศัพท์ให้ถูกกับจริต เหมาะสมกับตัวเรา เพื่อส่งเสริมให้เรามีชีวิตเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองนะคะ ชอบกดไลค์ค่ะ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ มีสมุนไพรถึง สามสิบหก ชนิดในซองเดียวค่ะ เช่น อะโวคาโด เชอร์รี่ มังคุด มะขามป้อมนะคะ เห็ดหลินจือ โสม งาดำ และส้มแขกเป็นต้นค่ะ กาแฟไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีครีมเทียมค่ะ มีอย. ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียงถุงละ สองร้อยห้าสิบ บาท สองถุง สี่ร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นจ้า สนใจสั่งซื้อหรือสมัครตัวแทนจำหน่าย แค่พิมพ์คำว่าสีทองคอฟฟี่ หรือติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง หก หก สาม เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สาม ห้า หก สอง ค่ะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟทางเลือกใหม่ห่วงใยสุขภาพคุณค่ะ